เอ้าน้ำจิ้มไม่มีเขาไม่ได้ให้น้ำจิ้มมาเขาลืมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจัดให้รอแป๊บหนึ่งนะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ประชดปะเนี่ย
ก็บอกไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ คราวก่อนผมทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ให้มาริสานะครับกะละมังบัลเริ่มเลยครับวันนี้นะครับเราก็เลยทำข้าวมันไก่หม้อใหญ่แบบนี้เลยครับ ไปดูวิธีทำในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราเตรียมต้มไก่นะครับตั้งน้ำนะครับใส่ขิงไปผมหั่นเป็นแว่นแล้ว แล้วก็ใบเตยนะครับสัก 3-4 ใบเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเบาไฟนะครับใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน วันนี้ผมจะใช้เป็นน่องติดสะโพกนะครับ จับลงต้มเลย เดี๋ยวเราก็จะต้มไฟอ่อนอย่างนี้นะครับต้มไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าต้มให้ไก่สุกนะครับเดี๋ยวเราสังเกตไก่มันก็จะลอยขึ้นมามันก็จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักไก่ขึ้นนะครับ เราตักขิงกับใบเตยออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตักนะครับโดยที่ผมจะแยกเอาน้ำมันนะครับเพราะว่าเราต้องการน้ำมันเพื่อใช้ในการที่จะไป ผัดกับข้าวนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับอันนี้เราก็เทน้ำออกนะครับให้เหลือแต่น้ำมันนี่ เห็นไหม เราก็จะได้น้ำมันมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันที่เราต้มไก่เมื่อกี้นะครับ มันก็ยังมีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเราให้น้ำมันระเหยออกให้หมดก่อน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ เจียวกระเทียมให้หอมเลย เราไม่ต้องเจียวถึงขนาดเหลืองนะครับเจียวกระเทียมกับน้ำมันให้มันมีกลิ่นหอมนะเสร็จแล้วนะครับข้าวสารที่เราซาวแล้วสะเด็ดน้ำแล้วนะครับใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันครับผัดแบบนี้นะครับจะทำให้ข้าวเราหอมมากๆ เสร็จแล้วผมจะปรุงรสนะครับน้ำตาลทราย เกลือป่นนะครับ ผงปรุงรส ผัดให้เข้ากันเลย โอเคครับอันนี้หอมดีแล้วนะ ปิดเตานะครับแล้วเดี๋ยวนำไปหุงในหม้อหุงข้าวเลยครับ ข้าวที่เราผัดก็มาใส่ในหม้อหุงข้าวเลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆ อันนี้นะครับขิงนะครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วย จากนั้นนะครับน้ำต้มไก่นะครับ เราก็ใส่ลงไป กดหุงเลยครับ เดี๋ยวเรามาผสมผงผัดกันก่อนนะครับผงปรุงรส3ช้อนโต๊ะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซุปกันนะครับอันนี้เป็นผงผัดนะครับ ใส่ไป อร่อยละ เดือดแล้วด้วยนะครับก็ปิดเตาเลยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยน้ำซุปเรา เดี๋ยวผมเอาขิงออกก่อนนะครับพวกขิงพวก ใบเตยนะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ คนนะครับเพื่อให้ข้าวมีความร่วนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเกาะเป็นก้อนนะ โอ้มีความร่วนข้าวหอมมากๆหอมหอมเลยนะครับเพราะว่าเราได้ทำการผัดกับกระเทียมเจียวแล้วเนี่ยโหหอมมาก ก้นหม้อมีไหมนิดนึงไม่เป็นไรให้เป็นปกติหม้อข้าวธรรมดาก็อย่างนี้แหละนี่ โอเคแค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟมาริสากันดีกว่านะครับ
โห ข้าวมันไก่
น้ำซุป ตักกินเอง
จ้ะ
กินให้อร่อยนะ
โห ข้าวมันไก่
กินให้อร่อยนะ